นี่ครับ ดอกนี้ สวยครับ ครับผม ช่างต้นสะพานแดงครับผม รอ นี่ ยิงทะลุตูดไปเลยนี่เป็นไง ตามานด้วยเนี่ย ปีทุเรียน โอ้หวานเจี๊ยบ
คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง และชวนผู้ปกครองมานั่งรับชมด้วยกันนะจ๊ะ หวานเจี๊ยบ
ก็สวัสดียามเช้าครับผม วันนี้พบกับพวกเราแล้วครับ ทีมงานสายคลองพาเพลินครับผม วันนี้เราจะบุกบ้านช่างต้นกับน้องโด่งครับผม ครับ เดี๋ยวเราจะไปรับคู่กายลำใหม่กันครับ วันนี้เป็นวันพิเศษ วันเกิดของน้องโด่งเลยครับผม ไปติดตามรับชมครับ ว่าคู่กายของพวกเรา จะสวยหรือเปล่า หวานเจี๊ยบครับ ตอนนี้เรา ก็แวะรับประทานอาหารกันเรียบร้อยครับผม ก็ถึงหน้าวัดดอนยายหอมนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำบุญกันครับผม วันนี้วันเกิดน้องโด่งครับ วันที่7 เดือน 7วันนี้หวานเจี๊ยบเลยครับ เดี๋ยวให้อาจารย์เซ็นให้ด้วยนะ
77
7766 หวานเจี๊ยบเลยครับ เราจะมา วัดดอนยายหอมว่าแล้ว นะครับ ขออนุญาตนะครับผม เฮ้ยเนี่ย นั่นแหละ อย่างละชุด ไป เอาไปไหว้หลวงพ่อเงินครับผม แห่งวัดดอนยายหอม ไม่มีพระมานี่นะ น่าจะฉันเช้ากันอยู่เลย อ่ะเดี๋ยว ไหว้ขอพรหลวงพ่อ
ไหว้ก่อน
หวานเจี๊ยบเลย กราบพร มาแล้วครับผม อันนี้สนามซ้อม ทีมดอนยายหอมครับ ผักโป่งขึ้นเต็มไปหมดเลยนี้ ใกล้ถึงบ้านอาจารย์ต้นแล้วครับผม ไม่รู้กลับมาหรือยังครับอาจารย์บอกมาหลัง8 โมงครับ เดี๋ยวมารอ มาแล้วไหม รถเก๋งไม่อยู่เอารถเก๋งไป เราจอดนี่เลย หวานเจี๊ยบครับมาเฝ้าบ้านนะให้อาจารย์ก่อน <laughs> ของแท้ ถึงบ้านอาจารย์แล้วครับ
นี่วันนี้มีปาร์ตี้
ปาร์ตี้ทุเรียน
ของจริงครับผม
ของหวานเจี๊ยบครับ
ของฝากจากพะเยา
ของแท้เลย
ถูกต้องมั้งเนี่ย
โอเคครับผม นี่ครับ ชุดนี้
น่าขวดป้านั่นไงโยม
หวานเจี๊ยบครับ กระบอกนี้คู่กายพี่เสือครับใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับหน้าปลาขวดนั่นแหละเขายิงเขาป้าใช้ได้นะ
นี่ครับ พี่เสือครับผมรอรับได้เลยของแท้ครับกระบอกนี้ สวยครับ เดี๋ยวเรามาดู
อาจารย์ไม่มีลูกเก่าเหรอ
นี่ครับ งานทั้งต้นครับ กระบอกนี้คู่กายผม หวานเจี๊ยบ
ยิงไกลๆแล้ว
เดี๋ยวดูโด่งเทสครับ ของขวัญวันเกิดครับผม
อืม
เอา โอ
โอ้โห้
ย อย่างนี้หมดตายเป็นเบื่อ
กลายเป็นเบื่อครับอย่างเงี้ย
ของแท้ว่ะ
พี่เดี๋ยวดูเข้าปากขวดไปเลยนะ
เขาเบ้า
นี่ครับ
แต่เขากระเด็นเนี่ยเขา
ช่างต้นสะพานแดงครับผม
เข้า
ของดีดอนยายหอม
เอาว่า
ไม่เข้าจ้ะ
มันตกบนเลยดิ
นี่ครับ ดอนยายหอมครับผม
เทสไหมเทสไหม
โอ้เนี่ยตูดแตกไปเลยเนี่ย
เอ้ยเข้าดิ
นี่ ของจริงเนี่ย นี่ของจริงก็ยิงกันแบบนี้เนี่ย
นี่ ยิงทะลุตูดไปเลยอ่ะ คู่กายลำใหม่น้องโด่งครับ ดูเป็นไง มีตามานด้วยนี่ บอกนี้ไม่เอาให้พี่อะโด่ง
อืม
<laughs> ดูครับหูลายท้ายมันสวยจริงอาจารย์ เป็นชั้นชั้นชั้นเลยอะ
เป็นเหมือนหินแกรนิต
ยังกับหินในนี่เลยอะ หินอ่อน สวยจริงครับกระบอกนี้ ติดตามรับชมเลยเดี๋ยวพ่น 2K ครับ หวานเจี๊ยบแล้วครับผม
ลูกดีว่ะอาจารย์
ลูกดี ไม่
ของจริงเลยอ่ะ
ตามเป้ารอเลย
นี่ของแท้ครับ ของแท้
เงินกิฟ
หวานเจี๊ยบ
ไม่มีขายนะเนี่ย
ไม่ <laughs> มีขาย
ต้องสั่งซื้ออย่างเดียว
ต้องสั่งปืนอย่างเดียวถึงจะได้
ลูกละ8,000
ลูกละ 8,000
ลูกละ 8,000 น่ะ
ใช่
ไม่กล้ายิงเลย6 ลูก 8,000
เก็บไปก่อน
เสียดาย
เฮ้ยสามีก็ขายนะ
นี่ครับ อันนี้งานอาร์ตนะครับผม อาจารย์บอกปล่อยไว้อย่างนี้เลยสวย อู้แต่ลายมันสวยนะอาจารย์ข้างเนี้ย
พยุงไหม
ไอแผ่นที่อันนั้นใช่ไหมอาจารย์
แผ่นที่โด่งเอามาไหมเหรอ
เออนั่นแหละ
ไอที่เป็นลายไอที่ก้างปลาบิดๆงอๆใช่ไหมอาจารย์
ไอ้กุ้งกระถาพี่จะทำปืนได้ใหม่ทั้งโครงทั้งบี้ทั้งไปมาแบบตีคนละขวดมา
แจ๋วเลย
ทำให้แม่งเลย ไม่ได้กินกับพี่นะ
ลงรูปน้ำให้
ลงให้เราสองอย่างทุก
โอ
โอ้
ย
ย
ขึ้นเลยครับ
ลายแม่ง โอ้จานต่อข้างหน้าเป็นพยุงด้วยนะ
ต่อเนียนกิฟเลยอ่ะไม่เห็นเลยอ่ะ
ไม่เห็นเป็นไอ้นี่เลยดูดิ สวยเกิน
เอาน้ำมาลิ้นพี่
ไม่ต้องใช้อะคริลิกครับ อูข้างนี้สวยนะอีกข้างนึงลง
สวย นี่โห
นี่ดูดิ เอ็ดเค
สุดจัดอ่ะแม่ง
นี่แม่ง โอ้ ไฟลุกอะบอกเลย
มันเป็นมิติเลยนะพี่
สวยจริง
สวยจริง หัวจานสวยจริงครับ
หวานเจี๊ยบเลยครับ เอาของพี่เสือดิพี่เสือ
ไม่สวยไม่สวย ไปชมไปชม
เดี๋ยวดูลายของพี่เสือ
อาจจะอาบน้ำไปที
จับอาบน้ำไปที
โหดจัดอะตัวนี้
ลายโคตรสวยอะ
เสือสมชื่อ
เสือสมชื่อนะผมกำลังจะพูดเลยอาจารย์ <laughs> เสือสมชื่อ
เสือจริง
เนี่ย โอ้ย สวยครับอีกฝั่งโดง
มีตาด้วย
มีตาด้วย
โอ้ยตาบานเลยเนี่ย ไม่
กระบอกนี้ ไม่ยิงปลาก็ได้ปลาครับตาเยอะ
ไม่ต้องใส่แว่นเลย
ไม่ต้องใส่แว่นนะ
มีตาช่วย <laughs> บานเลย
หวานเจี๊ยบ
สวยจริง
ของแท้ครับ
นี่อ่ะ
จะเขาปาก
น่าจะเข้าปากอะ เอาเรื่อง
เพราะปากกระเด็นไปนู้น
เอาเรื่องเอาเรื่องเอา
ดึงเชือกก็ดึงเชือกก็ถ้าค่อยขยับไปใช้ได้
กดขยับไหม
แต่ขยับก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอ้โห
โอ้โห นี่ไงติดเลยเนี่ย
หวานเจี๊ยบครับ ของจริงอ่ะ
ของจริงครับผม
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเทสคู่กายครับลำใหม่ ช่วงชัก 72 ครับ เดี๋ยวมาลองดูครับความแรง เป็นไง ดูครับ ยิงขวดครับผม ระยะมา10 เมตร
อืม
โอ้เข้าปากเลยมั้งนะโด่ง
น่าจะเขาเสี่ยง
เหมือนจะเข้าปากเลย
ของแท้
โอ้โหแน่นอนอ่ะพี่
นี่เข้าปากเลย
เขาดูป้า
ของแท้
เสี่ยงมันอย่างเงี้ยเขา มาไหม
หวานเจี๊ยบครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้กับ ช่องสายคลองพาเพลินด้วย ครับน้องโด่งจะ เทสคู่กายลำใหม่ครับผม ช่างต้นสะพานแดง หวานเจี๊ยบครับ เดี๋ยวดูเป้าครับผม
มือปืนเป้าสะอาด
โอ้ไปไหนก็ไม่รู้ เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยเข้า
ใช่ครับพี่
ไปไหนดูให้ดีโด้บางทีเอ็นมันกอนะ
ดูให้ดีดูให้ดีพี่ว่ามันโดนนะ
ดูให้ดีบางทีเอ็นมันพัดไปนะไม่เหมือนว่าไม่โดนนะ
โอ้เย็ดเข้เข้ากลางเลยมั้งเนี่ย
โอ้โหกลางไม่กลาง
<laughs> ของจริงครับ
เฮ้ยแต่โดนอยู่พี่
โดน จะมาลองเทสคู่กายน้องโด่งครับผม อันนี้ ชัก65ครับอาจารย์ทิ้งปลายเท่าไหร่ครับ
42ครับ
ทิ้งปลาย42ครับผม เดี๋ยวเรามาดูครับ จะหวานเจี๊ยบหรือเปล่า
เป้าหาหินครับ
บอกเลยว่าเป้า ไม่ใช่ง่ายๆครับ นี่ครับรูหินเกียร์รูใบหินเกียร์ครับ เฮ้ยกลางเลยว่ะ จริงๆนี่โด่งมาดู
เป้าไม่ขยับเลยอ่ะ
โด่งมาดูพี่ไม่ได้โกหกด้วย
ตามไปดูกันครับผม
ตามมาดูและจะบอกว่าของจริง นี่ไม่ได้โม้ด้วย
เออเฮ้ย
เย็ดแค่
อืม
<laughs> ใบไม่มีขยับอะบอกเลย ของจริงวะโด่ง
ของจริงเลยพี่โอ้ย
<laughs> หวานเจี๊ยบอะ
ต้องไปอยู่ของห้าแล้ว
มันต้องมาอยู่ของห้างจริงอะบอกเนี้ย เชื่อจูนยัง หวานเจี๊ยบ โอเคครับ นี่ครับ คู่กายน้องโด่ง
20,000 20,000เดี๋ยวเสกเอานะ
ไอเสกตอนนี้เขากำลังบ้านนกอยู่
ต่อไปจ้อยเลยพี่ ต่อจริงๆต่อมานกก็ตาย
มันไม่ค่อยกินนะอาจารย์
ไม่กิน ไอออฟปุ๊บผมก็ต่อจริงต่อขาย
อ๋ออาจารย์ขวานเอาใหม่เลยใช่ไหม
ไส้ไหม้เลยพี่ เพราะว่าถ้าของเก้ามันรูมันเล็กแล้ว
นี่เราอยู่ไปเถอะ แน่นตึ๊บ
400ไลฟ์แล้วถ้าผมไลฟ์มีคน400เลยเนี่ย ไลฟ์ไปเลย400เป็นไง โอ้
ใช้เกี่ยวต้นไม้แล้วปีนได้นะ
แต่ส่วนมากบางทีโอ้โหติดอะไรหน่อยก็เอาปลายศูนย์เกี่ยวอยู่แล้วนะอาจารย์ สวยงามครับลำนี้ เดี๋ยวอันนี้นะครับ คู่กาย ผมนะครับ ขัดไว้เมื่อวาน เอามาให้อาจารย์เซ็นชื่อให้ใหม่ครับผม โอเคครับผม นี่เลยครับอาจารย์
สีอะไรสีทอง
สีทองนะครับ วันนี้วันที่7นะครับผม
ตรงนี้นะ
เดือน7ครับผม พี่เอกวันหยิบของผมให้หน่อย ของน้องโด่งเลยพี่
7 เดือน 7 6 6
นี่หวานเจี๊ยบ ของแท้เดี๋ยวเซ็นคู่กายของเราด้วยครับ2กระบอก
โอ้โห แล้วเขาจะเอาไปขายทำไมวะ แขวนคอเฉยๆก็พอแล้ว แหมต้องสอนตัวอีก
กลัวหล่นกลัวหล่น
เอ๊ะเอาของให้เลยเดี๋ยว
<laughs>
อ่ะมาของตากล้องก่อน
อ่ะ ของน้องโด่งนะครับ อันนี้วันนี้วันเกิดน้องโด่งครับวันที่7เดือน7
เอาตรงไหน
เอาตรงไหนน้องโด่งตรงนี้ป่ะ
ตรง นี้บางลายนะ
ตรงไหนก็ได้ครับ
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นดีกว่า
แล้วแต่อาจารย์นะครับ
ฝั่งโน้นดีกว่า ฝั่งนี้ได้ไหม
มันก็สวยหมดทั้ง
ไม่ได้
เออมันก็สวยหมดอะ
สวยหมดทั้งหมด
ปลายมันสวยอะ
ใช่เอาที่อาจารย์นี่เลยครับ
เปิดอย่างนี้เสร็จง่าย
ใช่
ตรงนี้นะ ยังไม่บัง
ตรงไหนก็ได้ครับ
นี่เลยสวยๆ สีทองเลยครับผม สัมผัสแล้วจะศรัทธา
7 เดือน 7
หวานเจี๊ยบ
งวดนี้ 76
สวยจริงๆ
งวดนี้ต้อง76
เอาล้างด้วยป่ะ
76 อาจารย์ให้76นะครับใครที่ดูช่อง
76
YouTube นะครับ76นะครับงวดนี้
อาจารย์ก็หมดตัวเพราะ
นี่เลยครับอาจารย์
อาจารย์ก็หมดตัวมาแล้ว
หวานเจี๊ยบครับ ฝากผลงานปืนยิงปลาช่างต้นสะพานแดงนะครับเบอร์ต่ออะไรครับอาจารย์
080
080ครับ
24
24 33
33 111
111ช่างต้นสะพานแดงครับหวานเจี๊ยบครับผม
ของแท้ต้องมีแมวนอน
ของแท้ต้องมีแมวด้วยครับ <laughs> ขาดใบอั้น